มีตีลงซากุระโอเคจำไว้ จะได้ไปเก็บถูกนะ แง่ ดักรอผมใช้ Air 4ป่ะครับไม่ใช่ครับผมใช้ Pro ครับ11 Pro ครับ กุญแจ 4
Blood.
ไปครับผมพี่ๆไหนมาเข้ามาดูใหม่ขอคนละ1ไลค์1แชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
Find the hacker nearby, quickly. System hack. System online.
เอาตื่นตื่นตื่น เรียบร้อยนะเรียบร้อยครับเรียบร้อยผมน่ะเกือบเรียบร้อยซีเคียตี ปรับกราฟิกเต็มกระตุกไหมครับไม่กระตุกครับ
The revived flight will arrive in 1 minute.
กราฟิก เต็มไม่กระตุกครับพี่ชาย แต่ถ้าเดี๋ยวผมใช้มาเกือบปีแล้วเฮ้ยเผลอๆเกินปีแล้วมั้งไม่ใช่เกือบปี ใช้มานานแล้วครับมันก็เริ่มมีกระตุกบ้างแล้วครับเพราะผมโหลดเกม2เกมไงถ้าโหลดเกมเดียวน่าจะ2ปี3ปีมีกระตุกอ่ะเพราะผมโหลด ROV ไปด้วย น้องเกาลัด CKR KR CR KR ติดอะไรตาม อะไรที่นำหน้าด้วยแบบตัวอื่นๆอ่ะผมยังแค่ CKR อะไรเงี้ย
Chip terminal is almost ready.
ติดเรียกหมดเลย อ่านไม่ตรงชื่อเขาสักที อาตีอาตีเก็บหมดเลยเหรอเนี่ยเกินไปไหม
The safe zone is collapsing.
ไปครับผมพี่ๆไหนมาเข้ามาดูใหม่ขอคนละ1ไลค์1แชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นี่ซากุระมีไม่ใช่เหรอ เฮ้ยมีแต่ทำไมไม่มีเปิดอะไรเลยฮีทป่ะฮีทป่ะ ไปดูฮีทครับ ใช่ครับ มีครับ มี นี่ ไง
Watch out. K9 unit incoming.
วาเลนไทน์ มิสเตอร์วาเลนไทน์ด้วย เกือบแตกแล้วนั่นน่ะ
Airdrop incoming.
ยังขึ้นอยู่นะครับ
The revived flight will arrive in 1 minute.
ลงแล้วครับ เรียบร้อยครับผมโดนสไนผมไป ร่วง ก่อแตกและแทนที่จะลงที่ที่ตัวเองแบบ ได้เปรียบมาลงบนหลังคาตรงที่รู้ว่ายังไงก็ต้องเสียเปรียบแปลก โอ้ my god ไม่แปลกละตีนี้ไม่แปลกละ
Airdrop has been delivered.
ว่าจะแปลกแค่บางคนตีนี้ไม่แปลกละ ตัวลันละละเรียบร้อยครับหมดตี สกี <sighs> เกือบตาย
Skill chip ready for upgrade.
เหลืออาตีนะครับ CR อาตีผมนึกว่า CK Let's go ครับ Let's go ตอนนี้ก็คงจะชนะนะครับตอนนี้ ถ้าชนะนี่ก็เหลืออีกตาเดียวนี่ก็ครบหมดแล้วครับ คือเปิดกับเล่นกับคนดูได้แล้ว
Airdrop incoming.
เนาะ ไปครับ เอาติดไหมนะติดไหมนะ โอ้โอ้พี่ขับรถโอ้ระวังนะพี่ขับรถแบบนี้ระวังเขาไม่ให้ใบขับขี่พี่นะ โอ้โอ้โอ้ ขับรถนี่ไม่รู้เราจะโดนเราเสียวโดนยิงหรือเขาเสียวหลล้มเนี่ย ไปไหนนอนะ หนีเราเหรอ
Airdrop has been delivered.
หนีมาทางนี้มันจะไปไหนได้แล้วเนี่ย ไหนเรามาทางนี้มันจะไปไหนได้ มันก็จนมุมอะ พอถึงแม้จะไปได้มันก็ยากอยู่ดีครับอ้าว airdrop ลงตรงเรา
The revived flight will arrive in 1 minute.
ด้วยเอาเยี่ยม แต่ผมว่าไปเอาลูกท้ายฝั่งนู้นดีกว่ามันจะได้เปลี่ยนฮอจะได้เปลี่ยนอะไรไปด้วย ตอนนี้ผมน่าจะต้องใช้จระเข้ป่ะ ไม่จระเข้ก็ฟินิก ฟินิกแล้วกัน เพราะตอนนี้มีอาติ อาติน่าจะต้องระวัง อาตินี่น่าจะเป็นครับ เป็น อาตินี่งานดีครับ งานดี เรียบร้อยครับผมได้มาแล้ว แล้วก็ขึ้นผมด้วย airdrop ลูกแรก โอเคครับ แล้วก็อัพเกาะไปเลย แล้วเดี๋ยวเตรียมไปเอา AK นะ เพราะอาติเขาใช้ AK เราก็ใช้ AK ตามอาติครับ ตอนนี้ต้องเรียกอาตินะครับ ชื่อเขา เหมือน ลือเป็นคนจีนเลย ตั้งชื่ออาตินี่เหมือนลือเป็นคนจีนเลยฮะ
Airdrop incoming.
อันนี้ต้องมาลุ้นนะเนี่ยว่าเราจะรอดไหม ธนู โอ้โห อ่านชื่อไม่ได้ครับ เฮ้ย อ่านได้ดิ มันไม่ใช่คำผวน ธนูทวย ผมจะต้องฆ่าเขาให้ได้นะครับ ทวยนะครับ ทวยนะ ย้ำ
Airdrop has been delivered.
ไว้ก่อนเดี๋ยวมีคนบอกว่าผมพูดผิดเรียบร้อย
Find the hacker nearby.
เอา แล้วพี่ก็มาแฮกระหว่างผมมาใส่พี่ สวยครับ ลืมไปโดนแฮก แล้วเราจะไปไล่ฆ่าคนที่ไหนต่อ ผมเจออาตีแล้ว อาตีล่วงครับเรียบร้อย
The revived flight will arrive in 1 minute.
อาตีก็ต้องพ่ายเพราะอาตีไม่ระวัง
System online.
ไม่ใช่เขาไม่เก่งนะ แต่เขาไม่ระวัง ขนาดฮอมายังไม่สนใจผมอะ สกินแบบนี้แหละ คนเขาชอบประมาทว่าไม่ตึง ไม่ตึง มันก็มีข้อดีนะ แต่ข้อไม่ดีก็คือมันไม่สวย
A full-fledged tank has been dropped.
มันไม่สวยครับ ไปครับผม ลายผ้าขาวม้า ย้อนไปดู stream สัก3 EP มีคนใช้นะครับ ลายผ้าขาวม้านี่ยังมีคนซ้ำนะครับ ผมนี่ยังงงเลย
Chip terminal is almost ready.
เฮ้ย มีคนใช้ลายผ้าขาวม้าด้วยเหรอ ตอนที่ใส่ skin ฮออันนี้แรกๆอะ ไอ้ skin นี่แหละไม่มีคนซ้ำเลยเนี่ย ไม่เคยเห็นเลยเนี่ยไอ้
Airdrop has been delivered.
skin แบบนักโทษเลยเนี่ย เอาติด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 เอาติดทำยังไง พี่
The safe zone is collapsing.
พี่ก็โอ้โห นี่ขนาดชนฮอยังสะเทือนนะครับรถคันนี้ชนรถถังพี่ไม่ปลิวเลยเหรอเนี่ย หมายถึงรถถังนะครับไม่ใช่รถเขานะ โอ้คือมันโกงมากเลยรถพีนะ แต่รถสปอร์ตมันจะเร็วกว่าปะ บีบแตรด้วยนะจำไว้นะครับคนนี้จำไว้นะบีบแตรใส่ผมนะครับ ดู ดูเขาทำครับดูเขาทำบีบแตรอีกบีบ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  นั่นนั่นนั่นปล่อยก็ได้นะคนนี้เดี๋ยวผมจะจำลักษณะเขาไว้
Airdrop incoming.
ไม่ค่อยอยากตามเท่าไหร่ครับเสียเวลา เราก็ทำเป็นอ้อมๆไปแล้ว มีซากฮอนะฮอเราเนี่ยแหละฮอเรา โหโห โห
The revived flight will arrive in 1 minute.
โอ้โหจะเก็บ airdrop ได้ไหมครับจังหวะนี้โอ้โหไม่เก็บนะครับติดต้นไม้ ถ้าผมลงยังไงก็ตายนะผมไม่อยากลงเสียดายฮอ
Airdrop has been delivered.
เขาติดต้นไม้ทั้งสองรอบ11คนนะครับเหลืออีก4ตีนะที่เราต้องเก็บ ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่เห็นคนแล้วนะครับหายสาบสูญไปแล้ว เอ้ามีเฉย ดีนะผมสังเกตจอด้วย โอ้อย่าแตกนะเพื่อน อ๋อผมแตกนี่ผมไม่มีอะไรขับแล้วนั่นน่ะ วันนี้คนอันนี้คน โอ้โหแล้วดูฮอมตก รอแป๊บ รอรถรอป้อมปืนเขาหมดฤทธิ์ก่อน
Airdrop incoming.
หมดฤทธิ์ละ จะเอสิจ้า จะเอสิคุณแจสี่ไว้
Airdrop has been delivered.
ยิงไปแล้วรอบหนึ่งตั้งแต่ต้นเกมนะยังรอดอยู่นะกุญแจสี่เนี่ย เขาไม่ธรรมดาจริงๆนะครับชายคนนี้ อุตส่าห์ยิงแตกไปแล้วตั้งแต่ต้นเกมยังไม่แตก เขาเรียกว่าหลายชีวิตครับ ผมพูดว่าหลายชีวิตนะพูดหลายใจไม่ได้ครับหลายใจไม่ใช่หมายถึงคนเยอะนะครับสำหรับผมนะ
Be careful. Poltergeist is active. The revived flight will arrive.
หลายใจหมายถึงต้องถึกอะ ยิงใจนี้ไปแล้วเอ้ายังไม่แตก ยิงใจนี้ไปอีกยังไม่แตกนั่นแหละเขาเรียกถึก ถึกทนและดุดันไม่เกรงใจใคร จะเกรงใจปืนผมก็ได้นะครับ ยิงปืนซื้อมาแพงยิงแทบไม่ตายไม่เอานะพี่อันนี้เครียดแล้วนั่นน่ะ มเหสวน มันมีแต่มเหสีไม่ใช่ หรอมีด้วยหรอมเหสวนเดี๋ยวผมต้องไปศึกษาคำศัพท์แล้วนะ
Down to the last 5 teams.
ผมเกลียดปืนใหม่ ไม่ใช่ปืนใหม่ไอ้ปืนดินโกมันแรงแล้วมันอัตราการลั่นดี มาก
Chip terminal is almost ready.
มันเป็น กึ่งไอซอลไรเฟิลกึ่งปืนกลหนักแล้วมันโกงอ่ะ จะคิวทันไหมเนาะนี่ ทันอยู่แหละทันอยู่ เรียบร้อยครับผม
Warning, EMP drone has been deployed.
ผมตาย ไหมเนี่ยเอาผมอยากรู้เหมือนกันนะ
The safe zone is collapsing. Airdrop incoming.
ออปติมัมไร ตายครับ เปิดออกมา สแปลช
Airdrop has been delivered.
ไปครับผม สแปลช อาจจะเอตัวเองนะครับ
The last revived flight will arrive in 1 minute.
ห้าวครับตอนนี้ห้าวไปก่อนเดี๋ยวพอเงียบเดี๋ยวพอตายไม่ห้าวแล้วเดี๋ยวตอนตายผมจะเงียบ สังเกตแล้วตอนพอตัวเองเริ่มได้เปรียบห้าว พอตัวเองตาย เครียด ไปครับผม เราดักเอาได้ไหมผมว่าได้นะ แต่อาจจะเสียเปรียบ ไหมเสียเปรียบไหม โอ้ไม่เข้าวงด้วย ถ้าไม่ยอมเข้าวงนี่อาจตายวงได้นะครับนะ ผมเหลืออีก3อ่ะ ถ้าฆ่าได้อีกคนนึงนี่มันจะดีอยู่มันจะพอโอกาสเป็นไปได้อยู่ว่าจะได้20คิว แต่นี่พี่เล่นเหลือ3อ่ะเกือบครึ่งแมปตอนนี้เหลือตอนนี้นะเกือบครึ่งแมปเหลือตอนนี้ ไม่ใช่3คนคือเต็มแมปนะครับ
You've been duped.
โอ้คนเกิดมา4คนเยอะอยู่นะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจเพื่อบรรลุอรหันต์ เอามา คนอยู่ไหนอีกอ่ะยังเห็นปลาสโมกอยู่เลย ผมว่าต้องอยู่แถวนี้แหละ
Airdrop incoming.
ทำไมหันมาจ้องหน้าผมทำไม แค้นหัว ผมเนี่ยแค้นหัว ผมเหมือนยิงเขาได้แล้วเขาหันหน้า
Chip terminal is almost ready.
มาหาผมอะ
Airdrop has been delivered.
พี่จะลุมผมเหรอพี่ ยิงเป้ยิงเป้ฮะเป้ฮะ ฮะ ไม่จะลุมผมเหรอ บางทีผมก็โมโหเป็น เหมือนกันนะพี่จะลุมแต่ผมเนี่ย
The safe zone is collapsing.
บางทีเครียดเด้อ โอเคครับ ตอนนี้ชนะแน่ๆนะ โอ้จากคิวตามแทบไม่ทัน ตามทันเสย แต่ผมเรียกไอ้นี่มาก่อน เดี๋ยวไปผิดฝั่ง เผื่อคนมาเซอร์ไพรส์ เอ้ยไม่ได้มาหรอก รอวงบีบอย่างเดียวละ เพราะถ้าวงบีบเขาก็ต้องเข้าวงอ่ะ เอา ยิงให้โดนครับ ยิงไม่โดนไม่เป็นไรครับ รีโหลดใหม่ได้ครับ ตายไหมครับ จะยอมตายไหมครับ หรือจะยอมตายวง หรือจะยอมตายผม เรียบร้อยตายผมครับ ไม่ยอมตายวง โอเคนะครับ <coughs> บ๊ายบาย
Only two teams left, getting close to victory.
นี่นะครับ ICR 1 นะครับ ระยะประชิดเขายังเกือบฆ่าผมได้ครับ ถ้าไม่ระยะแบบไกลๆนี่ผมไม่ตายเลยเหรอเนี่ย
Chip terminal is almost ready.
โอ้แต่ละปืนเวอร์วังอลังการไปมึง เหลือคนเดียวนะครับ ไม่แน่ใจบอทหรือคนแต่ที่รู้ๆตอนนี้เราได้24คิวแน่นอน มั้ง หรือไม่เราอาจจะตาย เอานั่นไงนั่นไง สไลด์โดดอยู่ทางนู้น ระเบิดเรามีแค่ลูกเดียวนะครับ ต้อง ฝากความหวังไว้กับระเบิดลูกนี้นะครับ
The safe zone is collapsing.
อาจจะทำให้คน อ้าว เอาเฮ้ย ฝากความหวังได้จริง <laughs> ชนะเฉย